อู้ปลาค่อใหญ่พี่น้อง ว้าวเห็นบ่พี่น้องนี่ครับ เป็นไหนพี่น้อง เหยื่อปูทำงานแล้วพี่น้อง โอ้โห สุดยอดเลยครับพี่น้อง เอาละครับแต้มแรกมาแล้วครับผมเก็บครับ เอ้ย โอ้โห คุณพี่น้อง โอ้ย ลงจากหลับพระทินบ่ได้เก็บพี่น้องเลยถิ่มไว้ สวัสดีครับพี่น้องสวัสดี FC ทุกท่านครับผมกับพบกับช่องหนุ่มจักรพลัดถิ่นอีกเช่นเคยพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็พาพี่น้องหาเลาะอยู่เลาะกินแถวบ้านนี่แหละพี่น้องก็คือเก่าพี่น้องพอนี้พามาหาพี่น้องมาใส่เบ็ดเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ ประมาณ30กว่าหลังพี่น้อง37 38หลัง สำหรับเหยื่อมื้อนี้หนุ่มจักรพลัดถิ่นจะใส่เป็นเหยื่อนี่พี่น้องเด้อ นะครับ เหยื่อปูน้อยพี่น้อง หนุ่มจักรพลัดถิ่นจะหักก้ามมันออกเดี๋ยวยำมันไอ้หนีบไซเบ็ดขาดนะพี่น้องเนาะแล้วก็จะมีเหยื่อลูกเข็งปลากระเดิดน้อยแล้วก็มีเหยื่อเขียดอีก 2-3 ตัวพี่น้อง ต้องใส่เบิ้งตัวว่าจะเน้นไปทั้งเหยื่อปูนะพี่น้องเนาะ ไปรุ่นไปยามเบิ้งกันพี่น้องว่าจะใส่เบ็ดมื้อนี้จะมาหรือบ่มานะพี่น้องเนาะ ครับผม สายมันยาวนุ่มจากพระทินก็จะพันไว้จากน้อยเด้อพี่น้องเด้อ กันหลุด เหยื่อมันนี่ก็นี่ครับเหยื่อปูน้อย ก็เกี่ยวมันหลังตานี่พี่น้องตรงกระดองนี่พี่น้องหลายคนอาจรู้แล้วนะพี่น้องเนาะอาจจะไม่ต้องสาธิตอะไร เนี่ยครับ นี่ครับ เกี่ยวพ่อไปเนี่ยพี่น้อง ครับผมนี่จะใส่แบบจมพี่น้องให้ปีปูมันอยู่ใต้พื้นพี่น้องเนาะ นะครับพี่น้องเราไปใส่ไปเรื่อยๆพี่น้องครับ ครับผม สำหรับหลังนี้จะเป็นปลาเข็งนะพี่น้องเอ้ย เกี่ยวตรงด้านหลังนะพี่น้อง นะครับก็ประมาณนี้พี่น้อง ครับผม ครับ ครับ พี่น้อง เดี๋ยวหนุ่มจักรรัตน์พลัดถิ่นจะใส่ไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมันจะค่ำก่อนพี่น้อง อันนี้ก็จะ 6 โมงแลงแล้วพี่น้อง เริ่มค่ำแล้ว ตะเว็นใกล้ตกดินแล้วพี่น้อง ครับผม แล้วก็เดี๋ยวมาลุ้นกันตอนยามนะพี่น้องเนาะ ครับผม ผมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม ตอนนี้ก็ประมาณ 3 ทุ่มกว่าเนาะพี่น้องเนาะ พาพี่น้องมายามเบิ่งเบ็ดนะพี่น้อง ที่ใส่ไว้เมื่อตอนแลงพี่น้อง เป็นจั่งใด อยู่บ่ โอ้ ยังอยู่พี่น้อง ครับ ยามเบิ่งเรื่อยๆพี่น้องเนาะ <laughs> สิหมานบ่หมาน ใส่ทั้งเหยื่อปู เหยื่อไส้เดือน แล้วก็ เอ้ย บ่แม่น ใส่เหยื่อไอ้นี่ครับ ใส่เหยื่อปลาน้อย เนี่ย แต่ว่าส่วนมากจะเน้นเหยื่อปูครับ เราเป็นพวกปลากระเดิด ปลาเข็ง แล้วก็เหยื่อเขียดประมาณสามสี่หลังพี่น้อง ก็ถือว่ายังเงียบอยู่พี่น้อง แต่ว่าเจอก่อนหน้านี้มาเจอสองสามหลังที่หล่อนพี่น้อง เป็นเหยื่อปู <laughs> อย่างนี้เลย ยังอยู่ครับพี่น้อง แต่ครับผม ถ้ามีช็อตเด็ดในจะถ่ายเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ จะได้บ่เสียเวลาครับ ครับผม พี่น้อง ติดแล้วพี่น้อง พุ้นนะครับ โอ้ เหยื่อปูทำงานแล้วพี่น้อง เบิ่งครับ ปลาหยัง โอ้ ปลาค่อใหญ่พี่น้อง ว้าว เห็นบ่พี่น้อง นี่ครับ เป็นไงพี่น้อง เหยื่อปูทำงานแล้วพี่น้อง โอ้โห สุดยอดเลยครับพี่น้อง เอาละครับ แต้มแรกมาแล้วครับผม เก็บครับ โอ้โห พี่น้อง เป็นไงครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง คันเหยื่อ โอ้โห พี่น้อง นี่ครับ คันเหยื่อปลา ไอ้ปูเนี่ยครับ เป็นจั่งซี้เลยพี่น้อง ที่มีแต่ไซส์ใหญ่พี่น้อง เกือบโลเลยพี่น้องนี่ นี่ครับ เบิ่งพี่น้อง ว้าว นะครับ ตัวบักเอฟเลยพี่น้องเอ้ย แต้มแรกมาแล้วพี่น้อง หมานครับ เก็บครับ โอ้ เบิ่งมาตั้งหลายหลังพี่น้องเอ้ย เหลืออีกประมาณห้าหกหลังพี่น้อง <laughs> เอา หนึ่งแต้ม แจ่มแจ่ม โอ้โห ใส่บักเกิบ เจียวครับ <laughs> ยามต่อครับ หลังนี้ใครมีห้อยดึงพี่น้อง หรือว่า ห้อยน้ำ <laughs> หรือว่าปูมันดึงพี่น้อง เบิ่งดิ โอ้ปูมันดึง <laughs> ไปเฮ้ยนวดติด อ่ะพี่น้องไป จะหมดแล้วล่ะพี่น้องเราก็ ยามจักหน้อยพี่น้องนะครับ ครับพี่น้อง ตอนแรกนุ่มจักรพลัดถิ่นจะเอาปูใส่แบบเห็นมันไต่กับพื้นนี่นะพี่น้องเนาะ แต่พอดีว่าปูเนี่ยมันจะไต่กับต้นเขาขึ้นมาพี่น้อง <laughs> ขึ้นมาเหนือน้ำเลยพี่น้อง ไอ้ใดที่มันหกๆเนี่ยนุ่มจักรพลัดถิ่นเลยเอา ปูนะครับเฮ็ดแบบเหยื่อร้อยพี่น้องเนี่ยเพราะมันได้หายใจได้พี่น้องนะครับก็ได้หอดเสาพี่น้อง นะครับเพราะว่าคันใส่เลึกไหลมันจะไต่เพราะเสือกมันยาวพี่น้องจะไต่ขึ้นต้นเขา ไปประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวก็ไปรุ่นตอนเช้าอีกเท่านึงเนาะพี่น้องเนาะว่าจะเป็นไงครับผมนะครับใส่แบบนี้นะครับแบบร้อยก็ได้พี่น้อง ถ้ากับปื้อกับใส่กับพื้นนี่มันต้องที่กว้างๆตรงนี้พี่น้องมันไต่ขึ้นก่อเข่าเบิด <laughs> ปลากินบ่ได้ครับผม ครับผม สลับคืนนี้ก็ได้ไปใส่ได้ไปแต้มหนึ่งพี่น้องนะครับ ถือว่าแบบ โหใส่โลเลยพี่น้องแต่ว่าก็อยู่ประมาณ6-7ขีดแล้วขีดพี่น้องแต่ว่าเขาเอิ้นใส่โลพี่น้องเนาะก็ถือว่าหมานอยู่พี่น้องนี่ครับคันเหยื่อปูนี่ มันจะได้โตใหญ่สิล่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปรุ่นตอนเช้านะพี่น้องว่าจะเป็นยังไงเพราะว่าแตะกอนก็ใส่ที่ใส่เดือนครับไม้เนี่ยพี่น้องแต่ว่าใส่เดือนเนี่ยที่ ไอ้ช็อตหลังมาที่บ่หมานก็เพราะว่ามันโดนเล่นปลาน้อยเล่นเหยื่อเบิดพี่น้องกับ นุ่มจากหลัดพัดแล้วก็โดนปูก็กวนกินเนื้อใส่เดือนพี่น้องนุ่มจากหลัดพัดที่เลยจับปูมาเฮ็ดเหยื่อเลย <laughs> จริงๆเหยื่อปูนี่เขาก็ใส่ส่วนมากก็ตอนกลางเว้นพี่น้องแต่ว่านุ่มจากหลัดพัดทินเคยใส่ตอนคืนก็ได้คือกันพี่น้อง ก็ต้องเราอย่างนึงมันบ่ต้องเปลี่ยนเหยื่อดูอันนี้กี้กับพยายามก็ หล่อนก็อยู่ประมาณ 5-6 ลังพี่น้องจาก38ลังเนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้แต้มนึงก็ถือว่าคุ้มค่าอยู่พี่น้องสำหรับคืนนี้เดี๋ยวไปลุ้นกันตอนเช้านะพี่น้องเนาะว่าจะมาประมาณครับผม นะครับรอติดตามตอนเช้าครับ สวัสดีครับพี่ๆน้องตอนนี้ก็ประมาณตี 5กว่านะพี่น้องตี 5:30พี่น้องแต่ว่าฝนตกเบิดคืนเลยพี่น้องพาพี่น้องมายาม เบ็ดนะพี่น้องว่า เบ็ดเหยื่อปูเขานี่จะได้ผลบ่พี่น้องแต่ว่าหนุ่มจักรพลัดถิ่นบ่อาจจะได้ไทยแน่บ่ได้ไทยแน่พี่น้องนะเพราะว่าฝนตอนนี้มันตกเลยพี่น้องต้องใส่เสื้อกันฝนมาพี่น้องไปครับผมไปลุ้นกันครับ โอ้ยฝน ตกเบิดคืนเลยพี่น้องเลย บ่รู้ว่า มองเห็นบ่พี่น้อง ลุ้นไปยามนำกัน โอ้ ไว้ดึงอยู่พี่น้องตัว เป็นจั่งใด โอ้หลุดพี่น้อง <laughs> โอ้เดี๋ยวเขามาเก็บนะพี่น้องนะ พยายาม ยาวไป นะครับ ตกเบิดคืนเลยพี่น้อง เช้ามานี่หน่วยจะหยุดก็บ่หยุดพี่น้อง ให้ฝน น้ำก็ขึ้นหลายพี่น้องเอ้ย นี่เป็นจั่งใด โอ้ คือเก่าพี่น้อง เหยื่อปู <laughs> สิมีแต้มบ่เนาะพี่น้องนี่ หลังนี้เป็นไงมั่ง โอ้ หลังนี้ก็เงียบครับ หลังนี้เป็นไงมั่ง หลังนี้ โอ้ ก็เงียบพี่น้อง เดี๋ยวถ้ามีช็อตเด็ดไหนจะพาพี่น้องเบิ่งเด้อครับผม ไปครับผม ไปพี่น้อง ย่างไปเรื่อยๆครับ มันก็ตกดีเลย หลังนี้ก็บ่มีพี่น้อง โอ้ แย่เลยพี่น้อง เดี๋ยวฝนกระหน่ำทั้งคืนเลย หลังนี้มีบ่ หลังนี้มีแต้มพี่น้อง ขาวๆอยู่ ปลายัง โอ้ย ปลาค่อพี่น้อง โอ้ ตายซ้ำพี่น้อง โอ้โห ตัวใหญ่อยู่เด้พี่น้องนะครับ โอ้ เก็บครับพี่น้อง โอ้ มื่น โอ้ ตายซ้ำพี่น้องเอ้ย ตัวบักเอฟเลยนะครับ โอ้ อ่ะ แต้มแรกของเช้านี้พี่น้อง อ่ะ เดี๋ยว เฮ้ย พี่น้อง หลังแรกที่หนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่น ยังบ่ทันแก้พี่น้อง คล้ายๆมีปลาติดพี่น้อง กำลังจะมากู้กลับ โอ้ มันกินตอนวันให้ลีกันเนอะพี่น้องครับ นะครับ เห็นยุบยุบยุบอยู่ เอ้ย โอ้โห คุณพี่น้อง โอ้ย หนุ่มจักรรัฐพลัดถิ่นบ่ได้เก็บพี่น้องเลยถิ่มไว้พี่น้อง ปาดใส่งามเลยพี่น้อง โอ้โหกับตัวนี้เลยพี่น้องเดี๋ยวเบิ้ง โอ้ มันเลยพี่น้อง เจียว นี่ครับที่โตที่ตายพี่น้อง ใส่เดียวกันเลยพี่น้อง โอ้ คักเถอะวะ <laughs> หนุ่มจักรรัฐพลัดถิ่นยังยุบยุบยุบอยู่กำลังย้อนกลับมาเก็บพี่น้อง นี่ครับ โอ้ยมาพี่น้อง สุดยอดเก็บครับผม โอ้พี่น้อง กินเลิกกินด้วยพี่น้องผมนะครับ โอ้ ที่ใส่ยังไงพี่น้องผมนะครับ โอ้โห เฉียวครับพี่น้อง เก็บครับพี่น้องเอ้ยเจ๋ว ครับผมสำหรับภารกิจปันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่พี่น้องเนาะ ครับผม ใส่เบ็ดไปทั้งหมดก็38หลังพี่น้อง ก็ได้ไปทั้งหมด3แต้มรวมเมื่อคืนแต้มหนึงเช้านี้ก็2แต้มพี่น้องครับ มีแต่ใส่อย่างงามพี่น้องทั้งเหยื่อปูนะพี่น้องนะ นี่แหละครับถือว่า เหยื่อปูนี่ต้องมีแต่ปลาคอใหญ่ๆพี่น้องตามล่าเอาไอ้ช่อนยักษ์ <laughs> ได้เมื่อคืนนี่ อี3ตัวนี่ก็อันนี้2ตัวแล้วเมื่อคืนสึก3ตัวแต่ว่าตัวใหญ่กว่านี้ก็น่าจะมันกับ โลกว่ากับ2โลเลยพี่น้องครับหนัก กันรวมกันนะพี่น้องเนาะ แต่ถือว่ามื้อนี้ประสบความสำเร็จอยู่ครับพี่น้องการใส่เหยื่อปูเพราะว่าตอนนี้มันก็เริ่มเข้าฤดูหนาวแล้วเนาะพี่น้องเนาะมันเริ่มมีหมอกเริ่มอย่างเราปลาเหยื่อปูนี่อาจจะดีอีกทางเลือกหนึ่งที่เขาต้องใส่พี่น้องเนาะเพราะว่านุ่มข้างก้อนนุ่มจากหลัดพระทินเหยื่อไส้เดือนมาก็โดนเล่นเหยื่อไปเบิดเลยพี่น้อง <laughs> ก็ได้เลยประมาณเลยมื้อนี้ก็เลยลองเอาเหยื่อปูมาใส่ก็ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่พี่น้อง อาจจะบ่ประมาณเท่าใดแต่เหยื่อปูคนเขาใส่ตอนกลางเว้นเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่านุ่มจากหลัดพระทินใส่ตอนคืนมันก็ยังเสียก็ได้อยู่พี่น้อง เราเมื่อกี้หลังสุดท้ายพี่น้อง <laughs> ตอนแรกเป็นหลังแรกแล้วพี่น้องไปยามมันบ่ติดนุ่มจากหลัดพระทินเลยไปยามมาเรื่อยๆกำลังจะกลับขึ้นรถกลับเห็นมันดึงดึงดึงโอ้ก็ถือว่า โอเคอยู่พี่น้องถือว่าโชคดีที่บ่เก็บก่อนนะพี่น้องเนาะก็ย้อนกลับเก็บมาอีกเทื่อนึงพี่น้องก็เป็น2แต้ม เจ๋วเลยพี่น้อง ใส่เหยื่อปูนี่ก็อย่างที่หนุ่มจักรพลัดถิ่นบอกนะครับผมกับปรับเปลี่ยนเอาเด้อพี่น้องขอลองเบิ่งตามสถานการณ์เอาขั้นใดที่มันโล่งๆแจ้งๆก็สามารถใส่เป็นเหยื่อจมได้พี่น้องใส่เหยื่อจมแต่ว่ามันอาจจะเสียอย่างนึง จมหลังเที่ยเนี่ยปูมันจะมุดดินอยู่หรือว่ามุด ใบไม้ที่ตามทุ่งไร่ทุ่งนาเนี่ยอยู่พี่น้องปลาก็เลยบ่เห็นเหยื่อกันที่ใส่เหยื่อลอยเหยื่อลอยบางเที่ยเนี่ยมันก็อาจจะตายอายุได้บ่โดนเท่าใดแต่มันก็ถือว่าเป็นเหยื่อที่ว่าแข็งแรงที่สุดแล้วสำหรับเหยื่อปูนะพี่น้องเนาะก็ลองปรับเปลี่ยนเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะตามแผนตามเหตุการณ์ล่วงหน้าเนาะพี่น้องเนาะเมื่อคืนนี้ก็ฝนก็ถล่มแฮงคักพี่น้องเอ้ย อู้มื้อเช้านี้ว่าจะบ่มายามมาบ่ได้ก็นี่ใส่ชุดกันฝนมาแล้วพี่น้องกางร่มมาพร้อม <laughs> ยันกล้องเปียก ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะพี่น้องนะเป็นกำลังแรงใจช่องหนุ่มจักรรัฐพลัดถิ่นนะครับผมสำหรับมื้อนี้หนุ่มจักรรัฐพลัดถิ่นขอกราบลาพี่น้องไปแล้วครับผมสวัสดีครับ ประมาณครับ